สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับน้องพลอยเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะพลอยจะมาแนะนำเป็นโซฟาสไตล์ luxury นะคะ แบบครึ่งวงกลมแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะ ว่าดีไซน์จะเป็นยังไงรายละเอียดยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันค่ะ โดยโซฟาสวยแบบ luxury นะคะ ต้องรุ่นนี้เลยค่ะ กับโซฟาแบบครึ่งวงกลมรุ่น mattrew นะคะ ที่มีขนาดหน้ากว้างอยู่ที่สองเมตรแปดสิบเซน ความลึกอยู่ที่ แปดสิบ เซนนะคะ แล้วก็ความสูงของที่นั่งอยู่ที่ เก้าสิบ เซนค่ะ เป็นสไตล์แบบครึ่งวงกลมที่ดูโดดเด่นนะคะ จะเอาไปวางไว้ที่ร้านอาหารคาเฟ่ก็ทำให้เป็นมุมที่เก๋ขึ้นมาเลยทันที รุ่นนี้นะคะมีหมอนอิงมาให้ด้วยถึง หก ใบนะคะ แล้ววัสดุที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นเกรด เอ จากทางโรงงานเลยค่ะ โครงไม้นะคะจะเป็นโครงไม้เนื้ออัดนะคะกับ เอ็ม ดี เอฟ แล้วก็ใช้ตัวฟองน้ำนะคะ แล้วก็สปริงเนี่ยที่คุณภาพอย่างดี แข็งแรงแล้วก็ทนทานต่อการใช้งานด้วยค่ะ โดยรุ่นนี้นะคะมาในราคาเพียง สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกได้ทั้งสีแล้วก็วัสดุของผ้านะคะได้หมดเลยนะคะ อย่างในคลิปนะคะก็คือจะเป็นผ้าลายหนังช้างนะคะ ที่เป็นออกจะสีทองนะคะ คือสวยมากๆ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้วัสดุผ้าแบบอื่นนะคะ หรือว่าจะเป็นสีอื่นก็คือสามารถเลือกได้เช่นเดียวกัน ออกแบบได้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะนี่ โดยรุ่นนี้นะคะใช้เวลาระยะการผลิตแค่ เจ็ดถึงสิบสี่ วันเท่านั้นค่ะ ใครที่กำลังมองหาโซฟาสวยๆนะคะ ดีไซน์ดูโดดเด่นแล้วก็ดู luxury นะคะ อย่างร้านที่พลอยเคยไปนะคะ เป็นร้านบาร์นะคะ ก็ทำเป็นโซฟาครึ่งวงกลมแบบนี้ โอ้โห คือเป็นจุดไฮไลท์ของทางร้านเลยก็ว่าได้นะคะ ใครชอบแบบไหนนะคะ สนใจแบบไหนหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถทักกันเข้าที่ ไลน์ ที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็มีทางเพจ Facebook ด้วยค่ะ โดยทางร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ติดริมถนนใหญ่ค่ะ ถนนสาธุประดิษฐ์นะคะ ตรงข้ามกับปากซอยสาธุประดิษฐ์ ห้าสิบสี่ นะคะ แถวพระรามสามกรุงเทพมหานครนั่นเอง และมีบริการจัดส่งให้ฟรีทั่วกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลในระยะไม่เกิน สี่สิบ กิโลเมตรจากทางร้านค่ะ แต่ในส่วนของต่างจังหวัดเนี่ยจะมีค่าจัดส่ง ซึ่งค่าจัดส่งแต่ละจังหวัดจะไม่เท่ากัน ยังไงลูกค้าสามารถทักแชทเข้ามาสอบถามน้องแอดมินก่อนได้นะคะ แต่ในส่วนของการสั่งซื้อนะคะ พวกโซฟาหรือเตียงหัวเบาะเนี่ย สินค้าเรามีขนาดชิ้นใหญ่นะคะ สินค้าเราไปเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยนะ อยากจะรบกวนให้ลูกค้าเนี่ยวัดพื้นที่ขนาดหน้างานนะคะของลูกค้าให้ดีก่อนนะคะ เพราะว่าบางทีเกิดเคสที่ลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาแต่เข้าบ้านไม่ได้หรือว่าเข้าลิฟต์ขนย้ายไม่ได้อะไรแบบนี้ต้องยกกันขึ้นชั้นโอ้โหสิบกว่าชั้นอะไรแบบนี้เลยนะคะ หรือว่าบางทีไปถึงหน้างานจริงๆแล้วเนี่ยไม่ฟิตเข้ากับพื้นที่ที่เราสั่งซื้อนะคะ บางทีลูกค้าวัดมา สอง เมตร แต่ตัวสินค้าเนี่ยมัน สองเมตรยี่สิบ แบบนี้นะคะ ก็คืออยากให้ลูกค้า เอ่อวัดพื้นที่ขนาดหน้างานมาให้ก่อนนะคะ แล้วก็ดูพื้นที่หน้างานก่อนเนาะหรือว่ายังไงเนี่ยทักแชทเข้ามาสอบถามน้องแอดมินก่อนได้นะคะ เพื่อขอคำปรึกษาอะไรแบบนี้เนาะเพื่อจะได้ไม่พลาดนะคะ เพราะว่าสินค้าเราผลิตตามออเดอร์ของลูกค้านะคะ ก็คือง่ายๆมี หนึ่ง ชิ้น หนึ่ง เดียวในโลกนะคะ สั่งผลิตตามที่ลูกค้าต้องการ ถ้าลูกค้าเกิดยกเลิกหรือเกิดตีกลับอะไรแบบนี้นะคะ เราก็ไม่รู้ว่าจะไปขายใครนะคะ ยังไงวันนี้เราก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ เกิดการสั่งซื้อพวกเตียงหรือโซฟาก็วัดพื้นที่หน้างานให้เรียบร้อยเลย ยังไงวันนี้พลอยไปลานะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าว่าพลอยจะมานำเสนอสินค้าแบบไหนอะไรอีกนะคะ หรือว่าลูกค้าอยากดูอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ค่ะ แล้วเราไปเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย